ลูกครึ่งญี่ปุ่นอีสานคลิปนี้นะครับจะพามายังจังหวัด Nagano นะเมืองคิโซะจังหวัด Nagano นะครับถือเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นความสวยงามในเรื่องธรรมชาติมากๆเลยนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่า Nezame no Toko ครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้เป็น unseen ของคิโซะเลยก็ว่าได้นะ ลูกครึ่งญี่ปุ่นอีสานคลิปนี้นะครับจะพามายังจังหวัด Nagano นะครับอยู่ที่เมืองคิโซะนั่นเองนะครับจังหวัด Nagano นะครับถือเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีความสวยงามในเรื่องธรรมชาติมากๆเลยนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่า Nezame no Toko สามารถชมวิวริมแม่น้ำพร้อมกับหินขนาดใหญ่นะครับที่เกิดจากการไหลผ่านของแม่น้ำนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับน้อยคนนะครับที่จะรู้จักนะครับแต่รู้จักก็แค่ชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็น unseen ของคิโซะเลยก็ว่าได้นะครับ แม่น้ำคิโซะแห่งนี้นะครับเดิมทีนะครับจะมีน้ำในปริมาณมากนะครับแต่ว่าในสมัยเมจินะครับก็คือในปี 1868 นะครับได้มีการนำทรัพยากรน้ำนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับทำให้แม่น้ำแห่งนี้นะครับปริมาณน้ำก็ได้ลดลงซึ่งทำให้เรามองเห็นหินได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวค่าตั๋วตัวนี้นะครับ 二人でตัวนะ
正面突きあたりが展望台ですから。
อ่ะはい
でもし下へなら左へずっと降りて。
あ、はい、わかりました。はい、ありがとうございます。นี่นะครับ คนละ200 เยนนะครับผู้ใหญ่ ลงไปด้านล่างนะ เรากำลังเดินลงไปที่ด้านล่างนะครับ ตรงโขดหินเมื่อกี้นะครับ เส้นทางบอกเลยนะครับว่าโอ้โหธรรมชาติมาก ดูดิ วันนี้บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ประมาณ 22 องศานะครับ เข้าใกล้เดือนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะ เขาบอกว่าที่นี่นะครับ ถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ โห มันจะสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวพามาอัปเดตอีกรอบนะ นอกจากนะครับเราจะสามารถเดินเที่ยวชมได้นะครับ เรายังสามารถนั่งรถไฟตารางเวลาบอกนะครับว่ารถไฟรอบกี่โมงนะครับ ที่จะผ่านเส้นนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้ระวังลิงด้วยนะครับซารุจุย <laughs> เขามีบอกว่าเป็นลิงโดโรโบะนะครับ แมวไอ้ไม่ใช่แมวขโมยดิ ลิงขโมยเส้นทางแบบเหมือนผจญภัย adventure แต่เมื่อเราแบบเริ่มลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นวิวได้แบบสวยจริงสวยจริง เนี่ยเรายังลงไปไม่สุดนะ ข้างล่างมันจะเป็นสวนโคเองนะครับ ก็เป็น park นะครับสวนสาธารณะ สวยมาก คือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยอะ คือตั้งแต่ลงมาที่นี่นะครับ วันนี้บรรยากาศ 22 องศาก็จริงนะครับ แต่เมื่อเราเดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ อุณหภูมิเหมือนจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศานะครับ ดูดิ ธรรมชาติสุดๆ โอ้สวยมาก น้ำสีเขียวมรกต คือโขดหินเนี่ยเป็นโขดหินที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ แบบโหใหญ่มากใหญ่จริง เหมือนมีศาลเจ้าอยู่ด้านบนเลยนะ สวยมาก นู่นนะครับศาลเจ้าอยู่ด้านบนตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวเราจะไป ลงไปด้านล่างกันนะ น่าจะทุลักทุเลอยู่พอสมควรนะ เดินทั้งกลัวแบบกลัวล้มด้วย กลัวแบบกลัวมันลื่นด้วย ไม่รู้ไปทางไหน ปัญหาคือ เราจะขึ้นไปบนศาลเจ้าตรงนู้นยังไงนะครับ คืออยากขึ้นไปบนนู้นอะ แต่แบบ <laughs> เมื่อกี้กระโดดลงมาจากหินเนี่ย ขึ้นมายังไงเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างแบบทุลักทุเลหน่อยเพราะว่า มือนึงก็ถือกล้อง คือ แต่ว่าถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าผ้าใบ น่าจะเป็นการ safety ที่ดีที่สุดครับ เพราะว่าถ้าใส่รองเท้าแตะบอกเลยว่า คงยากมาก คืออยากไปถ่ายมุมตรงนู้นเห็นไหม สวยมากมุมศาลเจ้าตรงนั้นอ่ะ
การเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ยากเลยนะครับมีรถมาถึงสถานที่เที่ยวนั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยหน่อยนะครับก็คือการที่เราจะลงมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับเนื่องจากหินแต่ละก้อนนะครับมีขนาดไม่เท่ากันนะครับแล้วก็โหเล็กใหญ่ตามลักษณะของหินนั่นเองนะครับซึ่งหินนี้นะครับก็เป็นหินแกรนิตนะครับรูปร่างหินนะครับก็จะแตกต่างกันไปเมื่อมีน้ำไหลผ่านหรือว่าน้ำกัดเซาะนั่นเองนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีเด็กมาเที่ยวด้วยใช่ไหมครับการเดินนะครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับแล้วก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ชุดที่มันแบบว่ามันรัดกุมหน่อย Nezame no Toko อยู่ในจังหวัด Nagano เมืองคิโซะนั่นเองนะครับ ไว้ใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัด Nagano นะครับ ก็อย่าลืมแวะมาเยือนสถานที่แห่งนี้ดูนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าใครมาในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ หรือว่าในช่วงปลายเดือน 11 นะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนนั่นเองนะครับ ไว้จะพามาอัปเดตอีกรอบนะครับในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับもしよかったらこのチャンネル登録よろしくお願いいたします。